สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Captaintsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับมีตู้ใหม่สิ้นเดือนแบบนี้นะครับก็ต้องเป็นตู้อื่นไปไม่ได้นอกจากตู้ dreamfestival นะครับ วันนี้นะครับตัวตึงมานะครับเพื่อนๆเราไปดูตัวอย่างของตู้ dreamfest เดือนนี้กันดีกว่าครับ Roberto Hongo มาพร้อมกับตัวข้างตู้ก็คือจิโตกับฮิโนเรียวมะนะครับมาดูกันนะครับวันนี้ สี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด Dream Ball ของผมเนี่ยผมจะได้โรเบโตกับทุกตัวหน้าตู้ก่อน หนึ่งพันห้าร้อย Dream Ball หรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่จะไปดูผมกดกาชานะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ เริ่มกันที่ multi แรกกันเลยครับ โอ้โหมีช้างมีนกสามตัวแบบนี้ชอบครับ อือหือไฟแบบนี้มาเลยแล้วกันนะครับ robertohongo โอ้หน้าตัวหน้าตู้มาครับเพื่อนๆโรเบโตไหมจะจบที่ multi แรกเลยหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โอเคครับจีโตมาประเดิมเลยนะครับตัวแรกครับ multi ต่อไปก็โรเบโตมาเลยแล้วกันนะครับ อือหือนกสองตัวไม่มีชาร์จลุ้นกันดีกว่าครับ โอ้โหมีไฟแบบนี้มาลุ้นกันครับเพื่อนๆ หน้าตู้ไหม โอ้หน้าตู้มาอีกแล้วครับโอ้โหแบบนี้ชอบ robertohongo มาให้จบเลยนะกันสอง multi ก็พอแล้วโอ้โหฮิโนเรียวมามาใน multi ที่สองนะครับ multi ที่สาม โรเบโตมาซะเถอะนะ อือหือ ไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งนกกับชานส์นะครับ โอ้โห แต่ไม่แน่นะครับ ลองดูดีกว่า โอ้โห ชัดเลยครับ ข้ามแล้วกัน ต่อกันที่มัลติที่สี่กันดีกว่าครับ โอ้โห แบบนี้ชอบครับ มาเลยแล้วกันนะ โรเบโตมัลติที่สี่เนี่ยแหละ หน้าตู้ไหม อือหือ ไม่ใช่หน้าตู้นะครับ โอ้โห ตัวนี้เก่ามากที่โตไม่น่าไปเรียกเพื่อนเก่าแบบนี้มาเลยนะครับ โอ้ มีฟุ้งฟิ้งแบบนี้มีลุ้นครับ อือหือ มีไฟแบบนี้ชอบครับ หน้าตู้ไหม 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 อือหือ ไม่ใช่หน้าตู้นะครับ โอ้โห อันนี้เก่ามากๆเหมือนกันครับ อ่ะ ลุยกันต่อครับเพื่อนๆ โอ้โห มัลตินี้น่าจะเกลือนะครับ อือหือ เกลือจริงๆด้วยข้ามเลยละกัน โรเบโตมาเร็วๆเถอะ เราจะได้รีบจบคลิป อือหือ นกสามตัว โอ้โห มีไฟแบบนี้มีลุ้นครับเพื่อนๆ หน้าตู้ไหม อือหือ ยังไม่หน้าตู้นะครับ เหมือนเกมจะหลอกให้ผมดีใจในสองมัลติแรกนะครับเพื่อนๆ โอ้ เลวิน โอเคครับ ซ้ำ แต่ก็ยังดีครับ อือหือ นกตัวเดียวน่าจะไม่ได้นะครับ เนี่ย โอ้ ไม่แน่ครับ มีไฟแบบนี้ อืม มาครับผม โอ้ หน้าตู้ด้วย แถมไหม แถมด้วยนะครับ อือหือ มาเลยแล้วกันนะครับ Roberto Hongo โอเคครับ ทาจิบาน่า มาซาโอะนะครับ โอจิโต โอ้โห ไม่มีอะไรเลยครับนี่ แต่ก็ยังมีไฟให้ลุ้นนะครับ อือหือ ข้ามเลยละกัน เรารอนายคนเดียวนะโรเบโต โอ้โห มีช้างมีนกสามตัวครับ น่าลุ้นนะครับ แบบนี้ได้แน่นอน จะดูกันนะครับว่าได้หน้าตู้หรือเปล่าระลึกชาติแบบนี้ โอ้ หน้าตู้ครับ มีแถมไหม อือหือ ไม่มี โรเบโต มาเหอะ เมาติเนี้ย อือหือ ตัวสุดท้ายซะด้วยสิ โอจิโต เรายังไม่อยากได้นายนะ ตอนนี้เราอยากได้โรเบโตมากกว่านะ อือหือ มีชาร์จแบบนี้มีนกสี่ตัว ซึบาสะ เรียกอาจารย์นายมาหน่อยเหอะ ตอนเนี้ย เมาตินี้เลย โอ้โห หน้าตู้มารัวๆครับ ยังไม่ได้โรเบโตนะครับ โอจิโต นายจะมาให้เรา boundary break ครบทั้งสี่เลยหรือไงเนี่ย อือหือ ไม่น่าจะได้นะครับเนี่ย เกลือครับ ข้ามเลยละกัน อืม ได้แน่นอนครับ อืม โรเบโต นายมาขนาดนี้แล้วมา multi นี้เหอะ โอ้ หน้าตู้ด้วยครับ มีแถมไหม อืม ไม่แถมนะครับ แต่โรเบโตมาเองขนาดนี้ต้องได้แล้วแหละ โรเบโต โอ้ yes ในที่สุดเราก็จบใน multi นี้นะครับ โรเบโตมาเตะคู่กับซึบาสะ แล้วก็ได้ใน multi นี้พอดีเลยครับ โอ้โห จบก่อนผมเสียไปประมาณ หกร้อย ดีมบอลนะครับ เหมาหมด สาม ตัวหน้าตู้เลยนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ เพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดตู้ dreamfestival ในเดือนนี้นะครับ ผมเสียไปประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ดีมบอลนะครับ แต่ก็คุ้มนะครับ ได้มาทั้งหมด สาม ตัวโดยเฉพาะจิโตนะครับ ผมเหมามาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าตู้นี้นะครับ น่าเปิดนะครับ เพราะว่าโรเบโตเนี่ยเพิ่งเคยเห็นมาใน dreamfestival ครั้งแรกเลยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น gameplay ของโรเบโตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน